การการสู่รถมงคล ท่านถือ
อ๋อ ท่านถือยันโสรสมงคลนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ กำหนดนะครับว่า ท่านต้องเป็นองค์ที่สิบหกในการเสกนะ แต่เป็นความบังเอิญนะ นะองค์ที่สิบหกในการเสกวัตถุมงคลพระขุนแผน พายแก้วมหาเศรษฐีรุ่นนี้นะครับ พระอาจารย์เดี่ยววัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี วัดแห่งนี้มี อดีตเกจิดังนะหลวง นะหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม
จุดเทียน จุดเทียน
ครับนะหลวงพ่อเดี่ยววัดสะพานสูงนะครับท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐีนะครับของ Kampeenews จัดสร้างนะ วัดสะพานสูงนะครับก็มีหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ของวัดสะพานสูงในอดีตนะครับ วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ นะเรานะ Kampeenews นะครับนะก็ ต้องการนะครับนะสถานที่แห่งนี้ในการเสกวัตถุมงคลนะครับ โดยเฉพาะบารมีของท่านเจ้าวาดนะครับนะหลวงพ่อเดี่ยวหรือพระอาจารย์เดี่ยวนะครับ หลวงพ่อเดี่ยวนะครับเจ้าวาดวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐีนะครับ นะท่านจะพรมน้ำมนต์นะครับ นะที่ของวัตถุมงคลนะ ที่โต๊ะก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็รูปเหมือนของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ ท่านพรมน้ำ พุทธมนต์แล้วนะครับ
อ๋อ อ๋ออะไรจะเอาละเอาละ เอาละในโอกาสที่ทาง ทีมงานนะ Kampeenews นะ
ครับ
ได้นำวัตถุมงคลนะมีพระขุนแผนพลายแก้วนะมหาเศรษฐีนะ บัดนี้อาตมาภาพก็ได้ นะจะเดินภาวนาอธิษฐานจิตให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ก็ขอให้นะท่านทั้งหลายที่มาในโอกาสนี้นะจงได้รับความสุขความเจริญนะปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และก็ขอให้วัตถุมงคลนะรุ่นนี้นะจงเป็นที่นะ นะ จะเป็นที่ที่ว่าที่คนนิยมนะนะพกพาติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดไปนะก็ขอให้ทีมงานทุกท่านจงปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคิดสิ่งหนึ่งประการใดแล้วสิ่งนั้นเป็นไปด้วยความชอบธรรมนะขอให้สิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จเป็นผลสำเร็จเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ
ครับ สาธุ